And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one.
Computer Aided Enrichment Center.
ก็โอเคครับก็อยู่ผม S Gamer กับในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Pocket Edition นะครับผม ครั้งนี้ผมจะมาช่วยเด็กผู้หญิงกันนะครับ อุ้ย เตรียมอาวุธ กระสุนวงจักรใช้แค่กระสุนวงจักรนี่แหละ โอเคพร้อมลุยละ เตรียมมีดนินจาครับผม ของมือเปล่าเอาไว้เปิดประตูมั้ง เราต้องบุกชิงตัวตอนกลางคืนมืดๆนะครับ นั่นไงปีศาจเต็มห้อง <laughs> ปีศาจเต็มเกาะนะครับ มาพวกปีศาจ นี่คือระเบิด โอ้โห จมเลยกูโอ้จมอีกแล้ว ยิงถูกกูอ่ะ โอเค จะเข้าใกล้มึงไม่ได้ใช่ไหม มึงยิงทีเกิน ชึบ แบบนี้ เอาระเบิดไปแดกไอ้เหี้ย บึ้ม โอ้ยไอ้ ซอมบี้ กระสุนวงจักร โอ้แม่งไม่ตาย กระสุนวงจักร นี่เป็นไง จะดับแล้วครับลืมเอาเสบียงมาครับ อุ้ยเหี้ยหมด เด้ ชึบ โอ้โอ้ โอ้ แม่งเลยมีเชี่ยอะไรให้แดกโอเคสเต็ก มากระสุนวงจักร ตายหนึ่ง มึงใช่ไหมที่ขโมยเด็กมากระสุนวงจักรเรียบร้อย บี้มากระสุนวงจักร หมด โอเค เป็นดาวกระจายเตรียมมีดไว้กัน มันเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อกาอะไรเนี่ย กะแหลก อู้แม่งมีอีกนี่วะ กระสุนวงจักรกระสุนวงจักรกระสุนวงจักร ชิบหายแล้วกระโดดหนีกัน เป็นไงไงไงจะตายห่าแล้ว แม่งเก่งชิบหายเลย อะไรกินอยู่ ระเบิด อ้าว ไม่ระเบิดอะอย่าระเบิด ซาสึเกะไม่ช่วยอย่างงี้เฮ้ย เอ้ย อู้หู กระสุนวงจักรซาสึเกะมาช่วยอ่ะ เฮียซาสึเกะแม่งมาช่วย ฆ่าไปแล้วนี่หว่าสงสัยน่าจะเป็นร่างแยก ก็แรก มาช่วยแล้ว อ๋อ กาเลตนี่หว่า กา โอ้โหไม่เคยจะเปิดทางให้กู คือกูต้องเอามือเปล่าขุดใช่ไหมครับ ก็อะไรกูมาช่วยแล้ว แป๊บนะ โอ้ หลบกันหลบกัน จะตายแล้วกาแลก กาแลกเป็นไงมั่งโคตรสวย ไอ้มอดนี่เป็นไรวะ แป๊บนะคุณผู้ชม มาเร็วก็แล้ว ถือว่าช่วยมันสำเร็จแล้ว ช่วยมันออกมาจากปีศาจได้แล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยมาถ่ายจริงๆแม่ง มอดเดอะซิมใช้ไม่ได้เลย ออกไปทางไหนได้วะ ไปทางนี้ ปึ๊บปึ๊บ เขาบอกให้เรา หนีไปนะครับผม เดี๋ยวเขาหาทางหนีได้เอง แล้วก็ไปรับรางวัลจากแม่เขาได้เลย แล้วมันรู้ได้ไงว่าแม่มันจ้างกู เอ้ย มันแม่งตกอีก ฟึบ มอดเดอะซิมมันกลัวนะครับผม ว้าว คุณ เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ครับผม แล้วลูกฉันล่ะ ผมช่วยลูกคุณไว้แล้วอะ อ้าว ไหนลูกฉันน่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองนะครับผม อ๋อ แต่ผมจัดการไอ้ปีศาจหมดเกาะแล้วนะครับผม อ้าว ขอบใจมาก นี่เป็นค่าที่ ช่วยลูกของฉัน แล้วก็จัดการปีศาจได้หมดเกาะนั้นนะ ขอบใจมาก อยู่ไหนครับ ในหีบสิ มือกูไม่มี <laughs> เอ้ย มือกูติดกันเนี่ย อ๋อครับผม ไม่ทราบว่า Mod The Sims มันเป็นอะไรครับผม กูจะไปรู้หัวโพงเหรอ โอเค กูให้มีนินจา แถมทอชด้วยเหรอ เอาไปปักเพื่อแสงสว่าง มันคงไม่ปักและมืดหรอก โอเค เราจะเริ่มการ หลอม อันนี้นะครับ เราจะเริ่มการหลอม ตัววับเอ้ย ไม่ใช่เป็นตัววับ ทันแมชชีน Time Machine ที่ผมว่าก็คือประตู Nether นั่นเอง โอเคไป โอเคได้มา2ต้องการอีกแค่8ครับผม ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเค